สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผมบูมเอง ผมเชื่อว่าเกมเมอร์หลายๆคนน่าจะต้องเคยผ่านการเล่นเกมเถื่อนมาก่อน ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตัวของผมไม่ใช่หนึ่งในนั้น ก็เฮียละ เมื่อหลายปีก่อน ผมก็คือหนึ่งในเด็กที่ชื่นชอบการเล่นเกมเถื่อนเป็นอย่างมาก แถมยังมี mindset ที่ว่าคนที่ยอมเสียเงินเพื่อซื้อเกมเนี่ยคือคนที่โคตรโง่ ยอมควักเงินของตัวเองเพื่อซื้อเกมเนี่ยนะ ติงต้องปัญญาอ่อนชิบหาย กูจะแสดงให้พวกมึงเห็นเองว่าเกมทุกเกมบนโลกใบเนี้ยมันสามารถเล่นฟรีได้เว้ยไอ้พวกโง่ เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยไวรัสแดกซ่อมคอมไปสามรอบ และจุดเปลี่ยนของผมมันก็เริ่มต้นจากการที่ว่าเกมเถื่อนบางเกมนั้นใช้เวลาโหลดที่นานเกินไป สอง คือบางเกมแม่งมีบั๊กเยอะจนน่ารำคาญ สาม ไวรัสไงไอ้สัตว์ และ สี่ ที่เป็นเหตุผลสำคัญ คือการที่ตัวของผมหันไปทำคลิปอยากพูดถึงเกม หรือง่ายๆรีวิวเกมนั่นแหละ ซึ่งช่วงแรกๆผมยอมรับเลยนะว่าเกมส่วนใหญ่ที่ผมเอามารีวิว แม่งเกมเถื่อนเกือบหมด เรื่องคือผมมองว่าไหนๆเราก็หยิบเกมมารีวิวมาชมมาด่าแล้ว จะให้ไปโหลดของเถื่อนที่ไม่ใช่เวอร์ชันปัจจุบันแล้วเอามารีวิว มันก็ดูแปลกๆอะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็เลยหันมาซื้อเกมแท้ เพื่อที่ตัวเองจะได้สามารถด่าเกมเหล่านี้ได้ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกเกรงใจ แถมยังเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาในระหว่างเล่นอีกด้วย แต่ดูเหมือนผมจะคิดผิดไปหน่อย เพราะหลังจากที่ผมเริ่มซื้อเกมแท้ ผมก็พบว่าปัญหาในระหว่างเล่นมันมีเยอะซะเหลือเกิน จะอยู่ที่ว่าเรื่องของบั๊กแล้วก็ปัญหา performance มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเล่นเกมเถื่อนหรือเกมแท้ มันก็ต้องเจอ แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองเจอเยอะ เยอะแบบเยอะมาก คือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมที่ผมพูดถึงเลยก็ว่าได้ ที่ผมมาเจอปัญหาในระหว่างเล่นตลอด แถมหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะมีแค่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่เป็นเหมือนกัน หรือว่าบางปัญหาผมแม่งก็เป็นอยู่คนเดียว จนเพื่อนมันมักจะชอบแซวว่าที่มึงกำลังเจออยู่ตอนเนี้ยคือพระเจ้าแม่งลงโทษข้อหาที่มึงเล่นเกมเถื่อนเยอะเกินไป ซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นนั่นแหละ เพราะบางปัญหาที่ผมเจอในระหว่างเล่นแม่งทำเอาผมเกือบร้องไห้อะเพราะงั้นในคลิปนี้ผมจะขอหยิบยกปัญหาที่ผมเจอภายในเกมแท้มาพูดให้ฟังหน่อยก็แล้วกัน โดยจะเป็นการหยิบยกเกมที่มีปัญหาแบบพีคๆเท่านั้น ไม่ได้หยิบมาทุกเกมนะ เพราะถ้าหยิบมาหมดเนี่ยหนึ่งชั่วโมงคงไม่พอ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า กับเกมแรกที่ผมไม่มีทางลืมปัญหาที่เจอได้ นั่นก็คือ Persona ไฟว์ Striker โดยเกมนี้เป็นเกมระดับที่สามที่ผมซื้อผ่านทาง Steam และเป็นเกมระดับที่หนึ่งที่ผมซื้อแบบ Pre-order เพราะด้วยความที่ผมเป็นคนที่คลั่งไคล้เกมซีรีส์ Persona อยู่แล้ว พอรู้ว่าเกมนี้มันลง พี ซี ผมยอมควักเงินซื้อแบบ Pre-order อย่างไม่ลังเล และในระหว่างเล่นผมก็ไม่ผิดหวังเลย จริงอยู่ที่ว่าระบบเกมมันอาจจะไม่ได้ติดพันเท่ากับ Persona ภาคอื่นๆ แต่ว่ามันก็มีความสนุกตื่นเต้นเร้าใจ เนื้อเรื่องก็ทำออกมาได้ดี เรียกว่าเป็นเกมที่ถึงแม้จะไม่สุดยอด แต่มันก็เป็นเกมที่ผมรู้สึกประทับใจ จนกระทั่งผมเล่นมาได้ถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อเรื่อง ผมก็ได้เจอเข้ากับปัญหาที่แม่งเกือบทำให้ผมหลับฝันร้าย คือปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ผมได้ทำการสู้บอสจนเสร็จ แล้วก็ผ่าน cutscene บทสนทนาไปได้ จากนั้นเกมมันก็จะเข้าสู่สภาวะจอดำทันที ผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ เกมมาโหลดฉากหรือเปล่า หรือว่าเป็นฉากเนื้อเรื่อง ก็นั่งรอไป หนึ่งนาทีก็แล้ว สามนาทีก็แล้ว แม่งก็ยังไม่ได้ ผมเลยตัดสินใจกดออกเกมเข้าใหม่ ซึ่งพอเข้าใหม่ก็ต้องสู้บอสซ้ำอีกรอบ แล้วพอสู้บอสซ้ำจนเสร็จ ปัญหาจอดำมันก็ยังไม่หาย ผมเลยออกแล้วก็ไปซ่อมไฟล์เกม แล้วพอซ่อมเสร็จกลับเข้าไปเล่น ก็ต้องสู้บอสอีกรอบเป็นครั้งที่สาม และปัญหามันก็ยังไม่หายอีก ผมก็เลยกดออกเกม และทีนี้เข้า Google พิมพ์หาวิธีแก้ ซึ่งมันก็เหมือนจะมีคนที่เป็นเหมือนผม แล้วก็บอกวิธีแก้คร่าวๆ ผมก็ลองทำตาม ทำเสร็จปุ๊บก็กลับเข้าไปในเกม แล้วก็ต้องไปสู้บอสอีกรอบหนึ่ง และผลที่ออกมาก็เหมือนเดิม ยังไม่หาย ทำให้ผมเริ่มรู้สึกท้อใจ แล้วก็แอบเสียดายเงินละ ผมเลยตัดสินใจใช้วิธีอย่างสุดท้าย นั่นก็คือไปพิมพ์ถามคนไทยที่อยู่ในกลุ่ม Persona ซึ่งคนในกลุ่มเนี่ยเขาก็ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี พิมพ์บอกวิธีแก้คร่าวๆมา ผมก็เลยลองทำตาม เสร็จปุ๊บกดเข้าเกม สู้บอสอีกครั้ง เป็นรอบที่ เออเท่าไหร่วะนะ ห้า เออ น่าจะห้านั่นแหละ ผลที่ออกมา เกมกลับมาเล่นได้แล้ว คือเชี่ย ในที่สุด ตอนนั้นผมโคตรดีใจ คือนั่งแก้อยู่เป็นชั่วโมง สู้บอสซ้ำไปห้ารอบ ในที่สุดมันก็ทำได้ ซึ่งถึงแม้ว่าผมจะดีใจที่เกมมันสามารถกลับมาเล่นได้อีกครั้ง แต่ว่าความรู้สึกที่อยู่ภายในใจมันไม่เหมือนเดิมอะคือในระหว่างเล่นผมก็ได้แต่นั่งคิดว่าทำไมปัญหาแบบนี้มันถึงเกิดขึ้น เกิดจาก performance เหรอ คอมผมกากเกินไปเหรอ หรือว่าพระเจ้ามากำลังลงโทษกูอยู่กันแน่วะเนี่ย คือในหัวผมมันคิดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา จนบางทีแม่งทำเอาผมลืมความสนุกในระหว่างเล่นไปเลย แล้วทุกคนคิดว่า เอ้ย แค่นี้มันโหดร้ายได้เหรอวะ สุดท้ายมันก็เป็นบั๊กที่มึงแก้ได้อยู่ดีไม่ใช่เหรอ คือก็ใช่แหละครับ แต่ว่าสำหรับเกมถัดจากนี้มันจะไม่ใช่อย่างนั้น งั้นก็มาต่อกับเกมที่สอง ก็คือ Sword Art Online Hollow Realization ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชื่นชอบอนิเมะ เอส เอ โอ แล้วก็เคยดูคนอื่น cast เอส เอ โอ เวอร์ชันเกมหลายภาค มันจึงทำให้ผมรู้สึกอยากจะลองสัมผัสเกมซีรีส์นี้ด้วยตัวเอง ผมก็เลยหยิบยกเอาภาค Hollow Realization มาเล่น และบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ผมได้ซื้อมาเล่นแล้ว ผมประทับใจกับเกมนี้โคตรๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่มีความน่าติดตาม gameplay ที่มีความเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แต่เป็นแบบเวอร์ชันเล่นได้คนเดียว ก็ให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ ระบบต่อสู้ที่อาจจะไม่ได้ลื่นไหลขนาดนั้น แต่ก็สนุกไม่ได้ติดขัดอะไรเป็นพิเศษ skill กับอาวุธที่เราสามารถใช้งานได้ ก็มีความหลากหลาย ตัวละครสาวๆ เราก็จีบได้ ให้ของขวัญก็ได้ quest เสริมต่างๆ ก็มีให้ทำค่อนข้างเยอะ คือเรียกว่าองค์ประกอบโดยรวมทำออกมาได้ค่อนข้างดี จนผมให้เกมนี้ติด top ห้า เกมยอดเยี่ยมที่ผมได้เล่นของปี สองพันยี่สิบสอง เลยก็ว่าได้ ถ้าผมได้เล่นจนจบอะนะ เพราะว่าจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงที่ว่าผมเจอบั๊กแบบที่ไม่สามารถเล่นต่อได้ คือผมยังจำ moment ตอนนั้นได้ดีเลย เป็นช่วงที่มี cutscene เกิดขึ้นในบ้าน พอจบเหตุการณ์นั้น ผมก็เดินออกจากบ้าน และพอเดินออกปรากฏว่าเกมมันก็จอดำ และมันคือการจอดำแบบที่เสียงผู้คนคุยกันยังได้ยิน เพลงประกอบก็ยังดังอยู่ แต่ว่าภาพเกมมันไม่มา ผมก็ลองทำการรีเกมและเข้าใหม่ มันก็ไปเกิดในบ้าน พอผมพาตัวละครออกนอกบ้าน มันก็กลับมาจอดำอีกรอบ ผมเลยเลือกที่จะนั่งรอ ซึ่ง ห้านาทีก็แล้ว สิบ นาทีก็แล้ว ลุกไปทำอย่างอื่นแล้วค่อยกลับมา มันก็ยังไม่หาย ผมเลยเปลี่ยนแผน ลองออกเกมแล้วกดซ่อมไฟ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ basic นั่นแหละสำหรับคนที่เจอปัญหา แต่สุดท้ายมันก็ยังคงไม่สามารถแก้ได้ วิธีที่สี่ของผมคือการลบเกมทิ้งโหลดใหม่ และแน่นอนไม่หาย อย่างที่ห้า ผมลองไปหาข้อมูลใน Steam Community ซึ่งก็มีคนที่เป็นปัญหาคล้ายๆกับผม คล้ายๆนะ ไม่ใช่เหมือน แล้วผมก็ลองทำตามวิธีที่เขาบอก แต่มันก็ยังไม่ได้ จนผมทนไม่ไหว พิมพ์ไปบอกกับผู้พัฒนา ซึ่งผมอ่ะเป็นคนที่โง่อังกฤษมากๆ แต่ว่าก็อยากจะได้วิธีแก้ไง ก็เลยพิมพ์อังกฤษแบบงูปลาปลา เขาก็พิมพ์ตอบกลับมาเป็นภาษาอังกฤษ ว่าให้ลองทำอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ลองทำตาม และอาจจะด้วยความที่ว่าผมไม่ได้เก่งอังกฤษอยู่แล้ว ทำให้วิธีแก้ที่เขาบอกอ่ะ ผมอาจจะไม่ได้ทำตามเป๊ะๆ ทำให้ผมก็ยังแก้ปัญหามันไม่ได้เหมือนเดิม และผมบอกเลยนะว่า moment ตอนนั้นคือผมโคตรของโคตรสิ้นหวัง ซื้อเกมมาในราคาเต็ม แต่กลับต้องมาเจออะไรแบบนี้ แม่งโคตรเครียด ขนาดปิดคอมไปนอน ก็ยังหลับฝันเกี่ยวกับไอ้เรื่องบ้านี่ พอตื่นมาก็หวังว่าเกมจะกลับมาสู่สภาวะปกติ แล้วก็ต้องผิดหวังที่เกมมันก็ยังเล่นไม่ได้เหมือนเดิม จนท้ายที่สุดผมถอดใจ ยอมแพ้ แก้เป็นชั่วโมงยังไม่ได้ ถ้ามึงไม่ต้องการให้กูเล่นนัก กูก็จะไม่เล่น นั่นทำให้คุณผู้ชมไม่ได้เห็นผมพูดถึงเกม เอส เอ โอ เพราะว่าผมไม่สามารถเล่นมันจนจบได้ คือตอนที่ผมคิดนะ มันน่าจะมาจากระบบ auto save ด้วยความที่เกมเนี้ยมันเป็นเกมแบบ auto save pure ๆ ซึ่งบอกเลยนะว่าผมเป็นคนที่เกลียดระบบนี้เอามากๆ คือถ้าเกิดมัน auto save และมีไฟล์สำรอง หรือว่า auto save ไปแล้ว แต่ผู้เล่นสามารถกด save เองซ้ำได้อีกที ถ้าเป็นงั้นผมก็โอเค แต่ไอเกม เอส เอ โอ เนี่ย มันมีแค่ auto save แบบ auto save อย่างเดียวเลยอะและผมก็คิดว่าไอ้ปัญหาที่เจอเนี่ย คือเกมแม่ง auto save ในขณะที่เกิดบั๊กพอดีทำให้พอกด continue เกม ผมก็เลยมาเริ่มณจุดที่แม่งเกิดบั๊กไปที่เรียบร้อย และก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ละมั้ง อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ ไม่รู้ว่าจริงๆปัญหามันเกิดจากอะไร แต่เหี้ยแน่ คือมันทำให้ผมโคตรรู้สึกเสียดายตังค์ และหวังว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่อย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้ เหมือนตัวเองกำลังถูกพระเจ้าลงโทษ เพราะปัญหาคล้ายๆกัน มันก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง กับเกมต่อมาก็คือ Dead Space สาม โดยเกมเนี้ยผมไม่ได้สนใจมันเลย แต่เพื่อนของผมมันมาชวน โดยบอกประมาณว่า เอ้ย Dead Space สาม ลดราคา สนใจเล่นด้วยกันเปล่า ผมก็เออ ก็ได้นะ ถ้ามึงเล่นกูก็เล่น และหลังจากนั้นเพื่อนมันก็กดส่งเกมนี้มาให้ผมผ่านทาง Steam ผมก็แบบ เอ้ย มึงมึงรีบขนาดนี้เลยเหรอวะ เออ เอาก็เอา ซึ่งบอกเลยนะครับ แค่ first impression ตอนเข้าเกม ผมก็รู้สึกถึงลางร้ายแล้ว เพราะพอกดเข้าเกม ผมไม่สามารถจอยเข้าไปในล็อบบี้เพื่อนได้ เพื่อนแม่งก็ไม่สามารถจอยเข้ามาในล็อบบี้ผมได้ แต่ทางกลับกัน ถ้าลองกดหาแบบ Quick Match ไปจอยกับคนแปลกหน้า แม่งเสือกเข้าได้ What the fuck คือเพื่อนของผมมาลองไปหาข้อมูล แล้วก็บอกประมาณว่าเซิร์ฟเกมนี้มันปิดไปแล้วทำให้เล่นด้วยกันไม่ได้ แต่เดี๋ยวนะ เราจอย Quick Match กับคนอื่นได้ไม่ใช่เหรอวะ แต่ใน YouTube เมื่อไม่กี่เดือนก่อนก็เพิ่งมีคน live stream เกมนี้เล่นกับเพื่อนอยู่ทำไมมันจะเล่นด้วยกันไม่ได้ล่ะ เพื่อนของผมก็เออ มันก็ต้องได้สิทำไมไม่ได้ล่ะ นั่งงงกันอยู่หลายนาที จนเพื่อนของผมมันคิดไอเดียขึ้นมาได้ ก็คือการลบเพื่อนทิ้ง และจอยห้องแบบ Quick Match ซึ่งใครเห็นก็ว่ามันไม่เกี่ยวอยู่แล้วปะลบเพื่อนทิ้งแล้วมันจะไปเล่นด้วยกันได้ยังไง เอาไอสัตว์แม่งได้เฉย ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าหลังจากที่ได้เล่นด้วยกันแล้วความรู้สึกที่ผมมีต่อเกมนี้เลยคือ แม่งสนุกจัด คือส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่ผมเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ เพราะผมเป็นคนขวัญอ่อนแล้วก็ขี้กลัวง่าย ถ้าเล่นคนเดียวก็คงไม่สนุกขนาดนี้ ในส่วนของระบบต่อสู้ก็ทำออกมาให้ดุเดือด เร้าใจ ท้าทายกำลังดี ฉากในเกมก็มีทางสำรวจที่เยอะ และยิ่งสำรวจตัวละครเราก็จะยิ่งเก่ง สถานที่บางที่ก็มี quest เสริมที่เราสามารถเข้าไปทำเพื่อเอาของได้ แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบ craft ปืนที่โคตรอิสระจนถึงขั้นงงแดกเลยแหละ แต่หลังจากที่เล่นด้วยกันไปประมาณเกือบสิบชั่วโมง ปัญหามันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อผมกับเพื่อนไม่สามารถจอยเกมด้วยกันได้อีกแล้ว ลอง add เพื่อนกลับมาและเชิญตามปกติก็ไม่ได้ ลองลบเพื่อนทิ้งอีกรอบแล้วเข้าห้องแบบ Quick Match มันก็ไม่ได้ ในขณะที่ถ้ากด Quick Match สุ่มไปเจอห้องคนอื่น แม่งเสือกเล่นได้ผมกับเพื่อนก็เลยลองไปหาข้อมูลตาม Reddit แล้วเขาก็บอกวิธีแก้มา ผมก็ลองไปสิ แก้ไขไฟล์เกมบ้าง เปลี่ยนระบบอินเทอร์เน็ตของตัวเองบ้าง ใช้ Hamachi บ้าง ซ่อมไฟล์เกมบ้าง ลบเกมทิ้งโหลดใหม่บ้าง ซึ่งไม่ว่าจะใช้วิธีไหน ผมก็ไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่ดี จะเหลือวิธีเดียวที่ผมคิดได้ คือการรอ รอไปเรื่อยๆ รอไปหลายชั่วโมง รอไปหนึ่งวัน เพื่อหวังว่าไอ้สิ่งที่เจอจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเกม และผู้พัฒนาเขาจะแก้ไข แต่ว่ามันก็เป็นแค่ความคิดลมๆแล้งๆพวกท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่หายทำให้เพื่อนแม่งถอดใจไม่เล่นแม่งละสัตว์ ผมก็โอเค เพื่อนไม่เล่น กูก็ไม่เล่นเหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ปัญหานี้มันก็เรื่องจิบๆไม่ใช่เหรอ ถ้าเล่นกับเพื่อนไม่ได้ ก็เล่นคนเดียวต่อไปสิ คือก็ใช่ แต่ผมโหลดเกมนี้มาเพื่อหวังจะเล่นกับเพื่อน ถ้าเล่นกับเพื่อนไม่ได้ ก็ไม่มีเหตุผลให้ผมเล่นต่อ ผมก็เลยเลิก ยอมแพ้ นั่นทำให้คุณผู้ชมไม่ได้เห็นช่องของผมพูดถึงเกม Dead Space แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าไอ้ปัญหาที่เจอกับ Dead Space เนี่ย ผมไม่ได้รู้สึกเครียดแล้วก็เสียดายเงินเท่ากับ เอส เอ โอ พวกเกมนั้นแม่งราคาหลักพัน แต่ Dead Space เพื่อนของผมแม่งซื้อให้ในราคาหลักสิบ ว้าวเฮีย เอ้า ไปเลย เอ้าไปไหนอะ แล้วก็มากันที่เกมสุดท้าย เป็นเกมที่ปัญหาเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้ว ก็คือ Tiny Tina Wonderland ซึ่งเกมนี้เพื่อนของผมที่เคยเล่น Borderlands สอง มาด้วยกัน มันได้มาชวน บอกประมาณว่า เอ้ย Tiny Tina ลดราคา สนใจเล่นด้วยกันเปล่า และด้วยความที่ว่าผมชื่นชอบเกมแนวนี้อยู่แล้ว ก็เลยไม่พลาดที่จะซื้อมาเล่น และพอได้เล่นเนี่ย ความรู้สึกของผมก็เหมือนกับเกมก่อนๆนั่นแหละ ประทับใจ สนุก มัน คือตอนที่เล่น Borderlands น่ะ มันมีหลายๆจุดที่ผมแอบขัดใจ ถึงขนาดที่บางครั้งผมรู้สึกว่าเกมมันไม่ค่อยสนุก แต่พอเล่นเกมเนี้ยทุก moment ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหรือว่าการต่อสู้ มันก็สนุกไปหมดอะ แต่ความสนุกมันก็อยู่กับผมได้ไม่นาน อีกแล้วเหรอวะ เพราะในระหว่างเล่นมันก็ได้เกิดปัญหาเกมค้างขึ้นมา ซึ่งจุดนี้มันอาจจะเป็นที่คอมผมมันกากเกินไปก็ได้ทำให้เกมมันค้าง และพอเกมมันค้างอ่ะ ผมก็ทำเชี่ยอะไรต่อไม่ได้เลย ก็เลยตัดสินใจกดรีคอม และพอรีคอมเสร็จกดเข้าเกมอีกรอบ ไฟล์เซฟตัวละครหาย คือมันไม่ได้หายหรอกพูดให้ถูกมันพังทำให้ผมกด continue ต่อไม่ได้ ต้องเริ่มใหม่ New Game ซึ่งบอกเลยนะครับวินาทีนั้นผมช็อกเชี่ย เกิดบ้าอะไรขึ้น ซึ่งพอผมตั้งสติได้ ผมก็ทำสิ่งที่ basic ที่สุดก่อน ก็คือการออกเกม แล้วก็ซ่อมไฟล์ แล้วพอซ่อมไฟล์เสร็จกดเข้าเกมมาอีกรอบ ไอ้เชี่ย มันยังกด continue ไม่ได้เหมือนเดิม ตอนนั้นน่ะรู้สึกใจเสียชิบหายแล้ว ความพยายามที่เล่นมาเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงกำลังจะสูญเปล่าไปอย่างนั้นเหรอวะ และจากนั้นเพื่อนมันก็บอกให้ผมลองไปหาข้อมูลใน Google ผมก็ลองพิมพ์หาข้อมูลไป และมันมีคนสอนวิธีแก้ ผมรู้สึกเลยว่าเนี่ยแหละครับ เส้นทางความหวังมาแล้วทำตามเป๊ะทุกอย่างเขาบอกให้เปลี่ยนไฟล์อย่างนั้นอย่างนี้ ผมเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมด พอเข้าเกมปั๊บ ไอสัตว์ไม่หาย นั่งเศร้า เครียด สงสัยว่าทำไมเกมราคาหลักพัน ผู้พัฒนาก็มีประสบการณ์มากมาย แต่กลับมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นได้ และที่น่าตลกเลยก็คือ ปัญหาแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นกับผู้เล่น Borderlands สาม มาก่อน แล้วแม่งลามมาถึงเกมนี้เนี่ยนะแสดงว่าปัญหามันก็อยู่มานานแล้ว ผู้พัฒนาเขาไม่คิดจะแก้ไขอะไรหน่อยเหรอ จะให้ผู้เล่นแก้กันเองอย่างเดียวไปหรือไง คือคำถามเนี้ยมันวนเวียนอยู่ในหัวผมไม่หยุด เพราะว่าผมนั่งหาวิธีแก้มาเป็นชั่วโมงแล้ว ตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงเกือบตีสองก็ยังแก้ไม่ได้ และในท้ายที่สุดผมก็ถอดใจ ลองแก้ไขไฟล์เกมครั้งสุดท้าย แต่ก็ไม่ได้กดเข้าไปลองเช็คนะว่ามันหายหรือเปล่า แค่แก้ไขไฟล์ เสร็จแล้วก็ปิดเครื่องไปนอน และผมก็หลับฝันกับไอ้เรื่องบ้านี่จะสะดุ้งตื่นมาในเวลากลางคืน สามสี่ รอบได้ และพอตื่นเช้ามาผมหวังมากับตอน เอส เอ โอ เป๊ะๆเลย คือให้เกมมันกลับมาเล่นได้อีกครั้ง ซึ่งผมก็ไม่อยากจะเชื่อ ปาฏิหาริย์แม่งเกิดขึ้นจริง เพราะว่าไฟล์เกมที่แม่งพังไปก่อนหน้านี้ มันกลับมาเล่นได้อีกครั้ง เชี่ย นั่นทำให้ในปัจจุบันผมยังคงเล่นเกมนี้อยู่ แล้วก็จะมีคลิปอยากพูดถึงตามมาในอนาคต ยกเว้นว่าในระหว่างเล่นปัญหาแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกรอบ และปาฏิหาริย์มันไม่มีจริง ถ้าเป็นงั้นก็ bye bye โปรเจกต์ Tiny Tina โอเคครับผม ก็จบไปสำหรับทั้ง สี่ เกม ที่ผมเจอปัญหาจนตัวเองต้องเก็บไปฝันร้าย แต่ว่าวิดีโอนี้ก็ยังไม่ได้จบลงแต่อย่างใด เพราะผมจะขอพูดถึงเกมอื่นเพิ่มเติมหน่อยก็แล้วกัน โดยเกมเหล่านี้เป็นเกมที่ปัญหาไม่ได้ร้ายแรงมาก แต่เวลาเจอทีก็ขัดใจชิบหาย ซึ่งจะมีเกมอะไรกันบ้าง ก็ไปรอฟังกัน แล้วขอบอกไว้ก่อนแล้วกันว่าต่อจากนี้ผมจะพูดมาไวไปไวนิดนึง เพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอมันยืดเกินไป เกมแรก Persona สี่ Golden ปัญหาที่เจอเกมค้างเกมเด้งหลุด Persona สี่ Arena Ultimax ปัญหาที่เจอ frame rate ตกอย่างไม่ทราบสาเหตุ มีปัญหาเกมหลุดในเวลาเล่นออนไลน์โดยเฉพาะตอนลง rank แม่งหลุดโคตรบ่อยเลย Persona ไฟว์ Royal ปัญหาที่เจอ frame rate ตกโดยไม่ทราบสาเหตุ บางทีก็เจอเกมหลุดถึงขั้นที่กดเข้าไปเล่นไม่ได้ ต้องซ่อมไฟล์เกมอย่างเดียว Scarlet Nexus ปัญหาที่เจอ หลอดเลือดศัตรูหายทำให้ไม่รู้ว่าศัตรูใกล้ตายหรือยัง แล้วก็เกมหลุดในช่วงที่โคตรสำคัญ Ruined King The League of Legends Story ปัญหาที่เจอ หนึ่ง เกมหลุดไปช่วงๆ สอง interact กับฉากไม่ได้ จะแก้ puzzle จะคุยกับตัวละครทำไม่ได้ ต้องรีเกมเข้าใหม่ สาม cutscene ค้าง รีเกมไปสองรอบก็ไม่หาย ต้องไปซ่อมไฟล์เกมถึงจะหาย Nioh สอง ปัญหาที่เจอทุกๆอย่าง slow motion ไม่ได้เกิดจาก frame rate ตกแต่อย่างใดนะ แค่สิ่งรอบตัวมัน slow ไปหมด ก่อนที่ผมจะรู้ว่าสาเหตุแม่งเกิดจากค่า เอฟ พี เอส จาก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ปาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเกมแล้ว Dying Light สอง ปัญหาที่เจอ bug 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 แล้วก็ bug bug เยอะชี้เชี่ย บางอย่างถึงขั้นที่เล่นต่อไม่ได้ ต้องออกเกมเข้าใหม่อย่างเดียว โอเค ผมคิดว่าพูดประมาณนี้ก็น่าจะเกินพอแล้ว ถือว่าเป็นการมาแชร์ประสบการณ์สั้นๆ ให้คุณผู้ชมได้ฟัง ซึ่งสำหรับใครที่เคยเล่นเกมแท้ แล้วเจอปัญหาแปลกๆ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกความรู้สึกได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเกมแท้มันยังสร้างปัญหาอะไรได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่า นั่นแหละ เพราะงั้นมาเม้นคุยกันได้ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
君と集まって星座になれたら星降る夜一瞬の願い事きらめいて揺らめいて震えてるシグナル。君と集まって星座になれたら空に。